กลิ่น เขา จุดไฟ ไปจ้า วันนี้เดินทาง ไป Oslo ไปหาลูกสาว ไปหาหลานชาย ทางลื่นอีกแล้ว วันหยุดยาว หยุดจนถึงวันจันทร์อ่อน ทางลื่นสุดๆเลย บรรยากาศ อากาศร้อนแล้วก็มา ติดลบอีก ลื่นสิคะ นี่แหละ ทำไมถึงต้องเดิน มาขึ้นรถไฟ เอ้ย มาขึ้นรถเมล์ไว วาย นี่ขนาดใส่รองเท้าตะปูนะ ยังลื่น ขนาดเราใส่รองเท้าตะปูเนี่ย ยังลื่นขนาดนี้ ถ้าเราไม่ใส่จะขนาดไหน นี่แหละ เป็นอย่างนี้แหละจ้า อากาศนอร์เวย์เปลี่ยนแปลงได้ทุกที่ คุณทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ออนหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ออนก็จะเดินทางไปหาลูกสาว กับหลานชาย ที่ Oslo บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปต่อรถไฟ นั่งรถไฟไปประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง นี่เลยจ้า ประมาณนี้เลย อากาศดีนะ แดดออกด้วยวันนี้ แดดออกอากาศดีมาก อากาศดีสุดๆ วันนี้อากาศดีสุดๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจออนเนาะ ถึงเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็ตั้งใจทำนะจ๊ะ ไปเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายนะคะ